ผมมีโตโยต้า โคโรล่าวีออสนะครับ เป็นปี 2016 เครื่องยนต์ 1.5 VVTi นะครับ เครื่อง Dual นะครับ เครื่องตัวใหม่สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ คันนี้จัดให้แบบพรีเมียม เดี๋ยวพาพี่ๆทุกท่านไปชมกันว่าคันนี้ออปชั่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูไฟหน้านะครับ เดิมๆเลยเรียบๆนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนซีนอนให้ นี่คันนี้เลยจัดๆเลยนะครับ พร้อมตัดหมอกพร้อมเลยนะครับ ป้ายทะเบียนเปลี่ยนกรุงเทพให้นะครับ ดูเรียบๆนะครับแม็กขอบ17 ดูง่ายสบายตาแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับกระจกข้างไฟฟ้านะครับ ชัดเจนนะครับนี่เห็นไหมแบบนี้เลยนะครับ accessory มาครบนะมือจับแบบว่าไม่มีขนแมวแน่นอนครับคันนี้ โอ้โหเรียบๆนะครับ โอ้โหเป็นไงนะครับเดิมๆนะครับ โอ้โหเป็นไงนะครับแม็กขอบ17 เดี๋ยวขัดให้ใหม่นะครับขอไม่เป็นรอยนะ นี่เป็นสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูดิเห็นไหมนะฮะเดิมๆนะครับตัว J สวยๆงามนะครับเครื่องดูโอตัวใหม่เลยนะครับโอ้โหเป็นไง accessory เป็นไงนะครับเรียบๆนะครับเดี๋ยวขัดสีให้ใหม่อย่างแจ่มนะครับแม็กเดี๋ยวขัดให้ใหม่นะครับโอ้โหได้ให้แบบว่าอารมณ์ได้มากครับคันนี้นะครับจัดให้เลยพรีเมียมแน่นอนพี่สวยดูง่ายสบายตาต้องจัดไป ยนต์ 1.5 VVTi นะครับเกียร์ออโต้เดิมๆเลยนะครับแบบนี้เดี๋ยวแก้ไขให้ใหม่นะครับนะฮะกันความร้อนพร้อมเลยนะครับคันนี้รถเพิ่งมาเลยมันใหม่ใหม่ๆหมาดๆนะครับเป็นเครื่องดูโอพร้อมเลยนะครับคันนี้นะฮะเป็นเครื่อง generation ใหม่ล่าสุดเลยนะครับพร้อมใช้แน่นอนครับปี 2016 สวยงามตามท้องเรื่องนะคันนี้ นะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเป็นไง คันนี้นะครับพวงมาลัยแอร์แบ็กพร้อมเดิมๆเลยนะครับดูคอนโซลนะครับแอร์แบ็กครบนะฮะคันนี้สวยดูง่ายสบายตาไมล์แท้แน่นอนนะครับมากับเครื่องเสียงวิทยุพร้อมนะครับโอ้โหมี power ให้พร้อมเลยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เบาะผ้าไม่เก็บความร้อนนะครับกระจกข้างไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ central lock พร้อมเลยนะครับโอ้โหเป็นไงนะฮะเรียบๆนะครับมาพร้อมกับ Defi นะครับโอ้โหเป็นไงเอามาดูภายในด้านหลังกันนะครับภายในด้านหลังก็สวยดูง่ายสบายตานะครับดูดิโอ้โหแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมดูที่วางขาอย่างกว้างนะครับเรียบๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเป็นไงเดี๋ยวแก้ไขให้ใหม่พี่นะครับในเรื่องตีตู้อะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวจัดให้แบบว่าแจ่มๆเลยพี่ขอแค่พี่ชอบคันนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับ 1.5 ประหยัดน้ำมันแบบนี้เลยนะครับสวยดูง่ายแบบนี้นะฮะจัดให้เลยเพียง 239,000 เท่านั้นครับผ่อนเบาๆเดือนละประมาณ 5,000 กว่าตลอดสัญญานะครับคันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ จัดให้เลยคุ้มๆนะคันนี้นะครับศึกษาข้อมูลที่ SISC 558 นะครับอย่าลืมนะครับศึกษาข้อมูลให้มั่นใจก่อนนะครับแล้วพี่ได้รถสวยๆพร้อมใช้แน่นอนนะครับรถ warranty ชัดเจนนะครับมีการตรวจสอบชัดเจนแน่นอนนะครับรถแท้ไมล์แท้คนแท้แน่นอนพี่ไม่เชื่อลองมาลองขับได้เลยที่นี่เลยนะครับรถบ้านสมชายนะครับจัดให้จริงๆนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่า จัดให้แบบว่าคุ้มๆแน่นอนพี่วันนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ EP ต่อไปจะมาอัปเดตคันไหนให้ใหม่นะฮะแล้วพบกันนะครับใน EP ต่อไปนะครับคอมเมนต์มาได้เลยพี่อยากชมคันไหนว่ามา